สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับก็ รับซื้อเหรียญนะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับขอย้ำว่ารับซื้อตามรายการนะครับรายการรับซื้อก็ผมก็มีแจ้งอยู่ตลอดนะครับสำหรับท่านที่ทักไลน์มานะครับแล้วก็ส่งเหรียญที่ไม่ตรงกับทางช่องรับซื้อนะครับผมก็จะส่งข้อความแจ้งไปนะครับว่าเหรียญที่รับซื้อมีแบบไหนบ้างเพื่อนๆก็ต้องลองอ่านดูนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจว่าช่องผมรับซื้อแบบไหนนะครับนี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 09541244443 แล้วก็ saranrom888 นะครับช่องทางติดต่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมแจ้งไว้ทุกคลิปนะครับเดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับคลิปนี้นะครับมีซื้อเหรียญในพื้นที่นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับใช้เวลาน่าจะไม่นานนะครับอันนี้ก็ได้บันทึกคลิปไปแล้วนะครับเป็นเหรียญก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ปล่อยคลิปออกไปนะครับเป็นเหรียญ <coughs> ที่ส่งมาขายนะครับจากจังหวัดพิจิตรนะครับเหรียญนี้จากจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ1 บาทพระเศียรตรงนะครับนี่นะครับแบบนี้ก็รับซื้อนะครับอันนี้ดูไปแล้วนะครับมาดูอันนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือผม ซื้อจากร้านค้าในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับร้านผมอยู่จังหวัดช่องผมเนี่ยตัวผมเอง <laughs> อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ได้ไปติดต่อร้านค้าร้านขายของชำอะไรพวกนี้ไว้นะครับผมทำรายการพวกเนี้ยไปแจกตามร้านค้านะครับแล้วก็ถ้าเขามีเหรียญตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ เจ้าของร้านค้าเขาก็จะโทรมานะครับก็มีเป็น10ร้านนะครับที่ผมไปติดต่อไว้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ โทรมาให้ผมไปรับในวันนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับเนี่ยยอดซื้อประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับเพื่อนๆ 1,400 กว่าบาทเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เอาเล็กๆก่อนนะครับ แบบเนี้ยนะครับก็ยังเจออยู่5 บาทเรือหงส์นะครับอันนี้ส่งมาให้ผมดูเยอะพอสมควรนะครับ เหรียญนี้ยังพบเจออยู่นะครับราคาไม่สูงนะครับจำนวนการผลิตเยอะผมรับซื้อ เหรียญละไม่เกิน10 บาทนะครับทำไมถึงถูกนะครับหลายๆท่านบอกทำไมถึงถูกนะครับในกลุ่มซื้อขายนะครับขายกันอยู่สภาพเนี้ยเหรียญละ10 ถึง 15 บาทนะครับ อันนี้ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับก็คือช่วยซื้อเหมือนกับว่ามีเหรียญ อื่นๆนะครับตามรายการแล้วก็เหรียญเนี่ยก็เก็บไว้ได้แล้วก็ส่งมาขายได้นะครับราคาอาจจะไม่สูงแต่ก็คือ ช่วยซื้อได้นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าในการโอนเงินกลับไปนะครับ5 บาทเรือหงส์นะครับอันนี้น่าจะรีวิวเร็วๆนะครับ แล้วก็มีเหรียญอะไรอีก 41 นะครับ อันนี้ชำรุดนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้ชำรุดนะครับก็ แบบนี้ผมจะไม่ค่อยได้ซื้อนะครับแต่ว่าคือก็แบบแถมกันมานะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญชำรุดนะครับคือยังไงร้านค้าเขาเก็บให้แล้วนะครับเขาก็ เขาได้กำไรจากตัวอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าได้กำไรจากเหรียญตัวไหนนะครับเขาถึงแถมเหรียญนี้ให้ผมนะครับ อันนี้ปี41นะครับแต่ว่าเป็นชำรุดนะครับถ้าสภาพแบบนี้คือผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่า ส่งมาขายแล้วถ้าสภาพแบบนี้ผมก็ขายต่อไม่ได้นะครับส่งต่อนักสะสมไม่ได้นักสะสมเขาต้องการเหรียญที่สภาพดีหน่อยนะครับไม่ชำรุดนะครับ เดี๋ยวแยกเหรียญก่อนนะครับ42 43นี่นะครับก็มีสั่งจองกันมาเยอะนะครับผม ยังไม่ได้รับจองนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า บางทีจองมาแล้วผมหาเหรียญไม่ทันนะครับผมเหมือนกับ มาสร้างพันธะผูกพันนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้รับจองนะครับถ้าขายก็คือผมก็จะไปลงขายเลยนะครับในช่องผู้ชายขายเหรียญที่ผมเคยแจ้งไว้นะครับ นี่นะครับอันนี้ปี42ที่ได้มานะครับ อันนี้คือร้านค้าเก็บไว้ให้นะครับร้านค้าในพื้นที่นะครับขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆทำโบชัวตัวนี้ไปให้หรือว่าเขียนในกระดาษธรรมดาก็ได้นะครับว่าเหรียญปีไหนที่ต้องการนะครับแล้วก็ไปให้ร้านค้าที่เราสนิทเริ่มจากร้านค้าที่เราสนิทก่อนนะครับให้เขาช่วยเก็บช่วยหาให้นะครับแล้วเราก็ ให้เขาตามความสมควรนะครับตามตกลงกันนะครับว่าเราจะซื้อเขาเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญพวกนี้แต่ว่า ราคาที่ผมรับซื้อนะครับก็ปี42ผมก็ซื้อ20นะครับร้านค้าในพื้นที่นะครับคือเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับเนี่ยเหรียญที่ผมยังหาได้ในพื้นที่นะครับ42เหรียญละ20นะครับนี่ก็ได้มา1 2 3 4 5 6 7 7เหรียญ7เหรียญ นะครับแล้วก็34 34ผมก็ซื้อ20นะครับได้มา1เหรียญเห็นไหมครับ ก็ เขาก็เก็บให้นะครับ43ผมซื้อเหรียญละ15นะครับ1 2 3 4 5 6ได้มา6เหรียญ44 ผมซื้อเหรียญละ15บาทเหมือนกันนะครับได้มา2เหรียญนะครับเนี่ยเหรียญพวกนี้ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วก็ เก็บไว้นะครับอย่าเอาไปใช้เหมือนเหรียญหลักๆเลยอ่ะที่ผมทำคลิปอ่ะคือผมจะเน้นซื้อเหรียญหลักๆส่วนเหรียญอันดับอื่นๆนะครับก็ ติด1ใน10อยากจะเก็บก็เก็บได้นะครับแต่ก็คือ เหรียญที่ผมรับซื้อผมจะมีแค่เหรียญตามคลิปที่ผมทำนะครับ ต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับสะสมกับเก็บไว้ขายนะครับการที่จะสะสม สะสมคือเก็บได้หมดนะครับแต่ถ้าจะขายก็คือบางช่องเขาก็อาจจะรับซื้อนอกเหนือจากช่องผมแต่ว่าถ้าจะขายช่องผมก็คือผมรับซื้อแค่นี้นะครับอันนี้คือทำความเข้าใจง่ายๆนะครับเหมือนกับเคยมีส่งเหรียญ10 บาทปี 40 มาให้ผมอะนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ใช่ส่งสภาพนี้มาให้นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ผมเก็บไว้จะเป็นผมจะเลือกเก็บสภาพสวยนะครับเหมือน 40 นะส่งมาให้ผมผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะผมยังหาซื้อได้ยังหาได้อยู่เหรียญละ 11-12 บาทผมก็ซื้อในพื้นที่ได้ผมยังไม่ได้รับซื้อเหรียญ10 ปี 40 นะครับเหรียญ10 ที่ผมรับซื้อ 3141 42 3453 4344 นะครับแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนี่ได้มาด้วยวันนี้สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับนี่นะครับก็ให้พิเศษ ร้านค้าร้านนี้ไปนะครับกับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับเพราะว่า สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับแล้วก็คือ ตอนแรกแกก็จะเก็บไว้ <laughs> แต่คือผมขอซื้อนะครับก็เลยให้ราคาแกไปนะครับ นี่นะครับเหรียญ10 บาท หายากนะครับผมทำคลิปบ่อยๆ ปีพ.ศ. 2531 นะครับดูสภาพนะครับสภาพก็ยังสวยอยู่นะครับผม ก็เลยให้ทิปพี่เข้าไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่า <coughs> ซื้อขายกันมานานนะครับมีอะไรพี่เขาก็แบ่งให้ผมคนเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไปให้ความรู้เขาเรื่องนี้เขาไม่ได้ขายใครนะครับก่อนหน้านี้คือเขาไม่รู้เลยว่าเหรียญสามารถขายได้จนผมไปแนะนำเขานะครับร้านค้าเนี่ยเหมือนเหรียญเนี่ยขายได้800 900นะครับพี่เขาก็โอเคนะครับ เหมือนกับถูกหวยเล็กๆอ่ะนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 นะครับได้มาวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นะครับลงวันที่ไว้นิดนึงนะครับ นี่นะครับก็เป็นอะไรที่แบบ โชคดีนะครับสำหรับคนที่เจอ คนที่ยังไม่เจอนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ลองสังเกตดูเราอาจจะบางทีเราอาจจะ ไม่ต้องคาดหวังมากนะครับเราแค่ได้เหรียญมาแบบนี้แล้วเราก็พลิกดูนะครับอาจจะว่าเผื่อฟลุก หรือว่าเผื่อโชคดีนะครับแต่บางท่านคาดหวังมากเกินไปนะครับก็คือไม่ผิดนะครับแต่ก็คือ บางครั้งคาดหวังมากเกินไปแล้วผิดหวังแล้วไม่เจอสักทีเนี่ยก็เกิดอาการแบบ ก็เข้าใจนะครับว่าต้องเจอแต่ยังไม่เจอนะครับอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเรานะครับแต่ว่า ร้านค้าจะมีโอกาสเยอะนะครับผมถึงได้เคยแนะนำนะครับว่า ลองไปหาร้านค้านะครับในพื้นที่ น่าจะมีสักร้านมันต้องมีสักร้านที่เราสนิทแล้วเราก็ เขียนรายละเอียดตัวนี้ให้เขา นะครับลองทำดูก็ได้นะครับมันเริ่มไม่ยาก เริ่มจากร้านที่เราสนิทนะครับเราคุยกันทุกวันเราซื้อของกันบ่อยๆก็ลองคุยกับเจ้าของร้านค้าดูนะครับก็ผมมีแบบนี้ประมาณไม่ต่ำกว่า10ล้านในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี10ล้านค้านะครับไม่ใช่10ล้านไม่ใช่เงิน10ล้านนะครับ ร้านค้าในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผม มีไม่ต่ำกว่า10ล้านที่ผมไปติดต่อแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็ได้มาอีกนะครับ เหรียญ10ปี31จากร้านค้าในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผมได้ไม่ต่ำกว่า5เหรียญนะครับในระยะเวลา ก็หลายเดือนเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เจอบ่อยๆแต่ก็คือมีเจอบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับกระจายไปทุกจังหวัดนะครับเหรียญ10ปี31มีส่งมาขายผมจากหลายๆพื้นที่นะครับผมก็ จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับว่าส่งมาจากที่ไหนแต่ก็คือมีจากหลายพื้นที่นะครับก็เหรียญ10ตัวนี้เป็นเหรียญ10ที่ค่อนข้างจะหายากแต่ก็มีโอกาสหาเจอ นะครับอันนี้คือฝากไว้แนะนำไว้นะครับก็ลองสังเกตกันดูนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโชคดีที่กระจายมาสุราษฎร์บ้างนะครับนี่นะครับก็ได้ซื้อจากร้านค้าก็โอเคนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวแล้วก็ มาแนะนำพูดคุยกันแบบ เรื่อยๆนะครับอันนี้สภาพผ่านการใช้งานนะครับผมมีตัวอย่างอันนี้คือสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็ได้มานานแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ประมาณเดือนไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ยก็ได้มาจาก FC นครปฐมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนครปฐมหรือนนทบุรีนี่แหละส่งมาขายนะครับพี่เขาส่งมา5เหรียญ ส่งมา5เหรียญอ๋อน่าจะอ๋อ FC โคราชนะครับเหรียญนี้จากโคราชส่งมา5เหรียญนะครับเหรียญนี้ สภาพแบบผิวมันไม่ค่อยสวยก็เลยเก็บไว้นะครับอันนี้ส่งมาจากโคราชนะครับอันนี้นี่จำได้แล้ว ส่งมา5เหรียญได้ไป 5,000 นะครับ 5,100 ผมช่วยค่าส่ง100 บาทนะครับเนี่ย10 บาทมีราคานะครับเพื่อนๆแบบนี้อันนี้คือสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ผมความจำยังดีอยู่นะครับจำ ได้ว่าเหรียญนี้มาจากโคราชพี่เขาส่งมา5เหรียญส่วนเหรียญนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มีตำหนินิดหน่อยก็คือไม่เป็นไรนะครับด้านหน้าก็ยังสวยอยู่ นี่นะครับหายากนะครับ หายากถ้าใครอยากจะเก็บก็แนะนำให้เก็บพวกนี้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันวันนี้ ก็มีราคาอยู่แล้วนะครับมีราคาอยู่แล้วนะครับตัวนี้ถ้าอนาคต ราคาก็ยัง คงอยู่นะครับอยู่ที่ว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าเหรียญ10ปี31ราคาไม่น่าจะลดลงไปกว่านี้นะครับก็เก็บเก็งกำไรได้นะครับเหรียญ10ปี31ผมส่วนตัวนะครับไม่ได้ฟันธงนะครับส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า หายาก ลองจากปี 33 แค่นั้นเองนะครับ ปี 33 ผลิต 100 เหรียญมันเป็นอะไรที่ยากมากที่เราจะเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ อย่างมากที่สุดก็เจอปี 37 ที่เขาแต่งหางมาแล้วเขาแบบเขาจับได้ก็เอาไปใช้ต่อในระบบหมุนเวียนนะครับ แบบนั้น แต่ปี 31 คือเป็นอะไรที่แบบมีโอกาสเจอนะครับ อยากเก็บก็เก็บได้นะครับ เพราะว่า อนาคตมันดีนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าอนาคตดีนะครับ ก็ผมก็แบ่งปันไปให้ FC เยอะแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20 เหรียญแล้วทั้งแพ็คเขียวแพ็คฟ้าแล้วก็ เป็นแบบไม่ผ่านใช้ผ่านใช้ก็ น่าจะเกิน 30 เหรียญนะครับ ที่ผมซื้อเข้ามาแล้วก็แบ่งปันให้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เดี๋ยวน่าจะแบ่งปันให้กับ FC นะครับ แต่ว่ารอติดตามแล้วกันนะครับ ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขายช่องนั้นนะครับ ผมส่วนตัวก็จะเก็บไว้เหรียญเดียวพอนะครับ เหรียญนี้นะครับสภาพโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญที่ ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็มีแบบนี้ ขายได้แน่นอนนะครับ ขายได้วันนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรออนาคตนะครับ มีแบบนี้ขายได้เลย ขายได้วันนี้แน่นอน 100% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ